กลต.ของไทยเสนอการลงทุนคริปโตสำหรับกองทุนรวมและกองทุนส่วนตัว สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ กลต.กำลังดำเนินการเพื่อให้กองทุนรวมและกองทุนส่วนบุคคลสามารถลงทุนในผลิตภัณฑ์คริปโตได้ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเงินได้เสนอข้อเสนอที่จะอนุญาตให้กองทุนลงทุนในกองทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโต กองทุน อี ที เอฟ ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์สหรัฐ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นการตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นในการเปิดรับความเสี่ยงด้านคริปโตที่หลากหลายในหมู่นักลงทุนรายใหญ่ อเนกอยู่ยงรองเลขาธิการของกลต.กล่าวว่าโทเค็นการลงทุนจะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับหลักทรัพย์แบบดั้งเดิมเช่นหุ้นและพันธบัตรเนื่องจากมีลักษณะและความเสี่ยงที่คล้ายคลึงกัน อเนกอยู่ยง อธิบายว่ากลต.จะแก้ไขเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดตั้งและจัดการกองทุนที่เน้นสินทรัพย์ดิจิทัลข้อเสนอนี้เน้นย้ำถึงแนวทางที่มองการไกลของหน่วยงานกำกับดูแลในการจัดแนวผลิตภัณฑ์การลงทุนด้านคริปโตให้สอดคล้องกับตราสารทางการเงินแบบดั้งเดิมมากขึ้น ที่น่าสังเกตคือในเดือนมีนาคมกลต.ของประเทศไทยได้อนุมัติให้บริษัทจัดการสินทรัพย์เปิดโอกาสให้นักลงทุนสถาบันสามารถลงทุนในบิตคอยน์ อี ที เอฟ ของสหรัฐได้ กฎเกณฑ์ที่แตกต่างกันสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆ กลต.ของประเทศไทยเสนอแนวทางแบบแบ่งระดับเพื่อควบคุมการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลโดยแยกความแตกต่างระหว่างสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเช่นบิตคอยน์และตัวเลือกที่มีเสถียรภาพมากขึ้นเช่นสเตเบิลคอยน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองทุนรวมเพื่อการค้าปลีกจะต้องเผชิญกับข้อจำกัดที่เข้มงวดยิ่งขึ้น โดยการจัดสรรสกุลเงินดิจิทัลจะถูกจำกัดไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในทางกลับกันนักลงทุนสถาบันและนักลงทุนที่มีมูลค่าสุทธิสูงจะได้รับความยืดหยุ่นมากขึ้นเนื่องจากจะไม่มีการกำหนดเพดานดังกล่าวสำหรับการเปิดรับความเสี่ยงต่อสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อจัดการผลิตภัณฑ์การลงทุนใหม่เหล่านี้กลต.ตั้งใจที่จะนำแนวทางที่อัปเดตซึ่งครอบคลุมถึงการดูแลทรัพย์สินการคำนวณมูลค่าการเปิดเผยข้อมูลและแนวทางการโฆษณามาใช้นอกจากนี้หน่วยงานกำกับดูแลของไทยจะอนุญาตให้การเสนอขายเหรียญครั้งแรก ไอ ซี โอ การดำเนินการระดมทุนโทเค็นซึ่งจะทำให้บริษัทจัดการสินทรัพย์มีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัล การกำกับดูแลที่เข้มงวดยิ่งขึ้น นอกจากนี้กลต.ของไทยยังเตรียมเปิดตัว Digital Asset Regulatory Sandbox อีกด้วย โดยโครงการนี้จะเกี่ยวข้องกับบริษัทเอกชน สิบ แห่งที่ดำเนินโครงการทดลองแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อแลกกับสกุลเงินท้องถิ่นซึ่งอาจช่วยปูทางไปสู่การชำระเงินด้วยสกุลเงินดิจิทัลที่ถูกกฎหมายในประเทศ อย่างไรก็ตามกลต.จำเป็นต้องร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อขออนุมัติการใช้สกุลเงินดิจิทัลเป็นวิธีการชำระเงินที่ถูกต้องซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติที่ธนาคารกลางห้ามอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้หน่วยงานกำกับดูแลยังวางแผนที่จะเข้มงวดการกำกับดูแลมากขึ้น โดยเพิ่มค่าปรับสำหรับกิจกรรมต่างๆ เช่นการจัดการตลาดและการขุดคริปโตโดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อต้นปีนี้กอลอตอได้ปิดกั้นไม่ให้มีการแลกเปลี่ยนที่ไม่ได้รับอนุญาตดำเนินการซึ่งเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นในการรักษาตลาดที่ปลอดภัยและอยู่ภายใต้การควบคุมสำหรับนักลงทุน